สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC ยายจิเพิ่งว่างเลยจ้า ยายจิเพิ่งว่างโอ้ยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ขนาดงานนี่นะเขางานอยู่ได้ยินอยู่เสียงบ่พี่น้องอันนี้ลำซิ่ง แต่ยายจิบ่ไปดอกจ้ะยายจิพักผ่อนยายจิบ่มักลำซิ่งปานใด บ่สู้บ่ไหวดอกจ้ะพี่น้องของวัยรุ่นเขาอันนี้ของวัยรุ่นเนาะจ้ะ ลำซิ่งเขาวัยรุ่นเขา เป็นคนจัดเด้อจ้ะ ปล่อยให้วัยรุ่นมัน สนุกสนานกันเองเนาะ หมดหน้าที่ของ ผู้เฒ่าชะแลแก่ชราเลยพี่น้อง <laughs> รำวงย้อนยุคก็เสร็จไปแล้วทีนี้ให้ปล่อยให้วัยรุ่นเขาสนุกสนานไป ยายจิเขาพักผ่อนเลยทีนี้ ไม่ไหวแล้วหลายวันหลายคืนมาเลยพี่น้อง โอ้ยงานหนักๆเลยวันนี้ยิ่งหนักเลย ทั้งฟ้อน รับจีจีลงคลิปบ่ได้เลยจ้ะ แบตมันก็ หมดช่วงนั้นพอดีมันไม่พอก็เลยบ่ลงให้ตอนแห่เด้อจ้ะ แห่กองยาวเนาะจ้ะ โอ้ย มาตั้ง 4-5 กองยาวเนาะเลยไม่ได้ให้ดูเลยไม่ได้ ลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ แบตเจจีจะหมดเด้อจ้ะ อ่ะบ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันผู้ถ่ายให้ก็ บ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องเขาก็ ถ่ายมันก็ เป็น บ่นิ่งอะนะจ้ะ เวลาพี่น้องเบิ่งยายจิเปิดเบิ่งแล้วเนาะ มันก็จะเป็นลายตาหรือจะเวียนหัวสินะ มันจะเป็นแบบ มีขาตั้ง ให้ถืออยู่จั่งซี้นะจ้ะมีขาอยู่แต่เป็นหยังเขาถ่ายแล้วมันจะเป็นแบบไม่นิ่งนะภาพบ่นิ่งพี่น้อง ก็เลยโอ้ไม่ลงดีกว่าเนาะ คนถ่ายเขาก็คงถ่ายไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็ให้เขาสมัครเล่นนะเนาะ แต่จีก็มัวแต่ แห่กองยาวเนาะ จะเป็นจังไดเนาะลาวเดี๋ยวจะลงลาวได้พี่น้อง ลาวมันก็จะออกวันที่18เด้อจ้ะ18เขาก็หยุด เทศกาลคือกัน แล้วก็ก่อนจะลงเนาะ งวดวันที่18ยายจิจะให้เบิ่งเนาะ งวดวันที่11นอกจากนั้นเขาก็หยุดยาวเหมือนกัน ยายจิจับคู่เนาะ ยายจิจะให้เบิ่งนะพี่น้อง ออกอบเนาะ หลัก10บนล่างของออกอบก็คือได้089เป็นเด่นกับ8เด้อจ้ะรอง9 0นี่ก็เป็นตัวที่ชนกับอเพื่อนอเพื่อนชน0กับ8แต่เพิ่นก็เด่น8ถ้าตัวชนตัวไหนเนาะที่มันชนเด่น เพิ่นก็ให้เน้นเป็นหลักสิบบนหรือถ้าวิ่ง ถ้าหลักสิบบ่มาเนาะจ้ะแต่ก็เน้นเป็นบนแต่ถ้าหลักสิบไม่มาก็ให้วิ่งบนคือ0เด้อจ้ะ ก็มาเด้อจ้ะ ก็เป็น หลักร้อยเนาะ011แล้วก็เป็นหลักหน่วยของ ล่าง2ตัวแล้วก็06เนาะจ้ะ ก็มา06ล่าง6ตัวเป็นหลักนะคะ ผู้เพิ่นเล่นล่าง6ตัวเพิ่นกะ ตรงไปเนาะจ้ะ0มาหลักสิบ มาหลักสิบบนล่างเนาะจ้ะก็มา06เนาะก็ตรงแต่ล่าง4ตัวก็จะมาเป็นหลักหน่วยเนาะ บนก็เป็น หลักร้อยยายจีถึงบอกว่าถ้าไม่เป็นหน่วยหรือหลัก มันก็มาเป็นหลักร้อยเพราะฉะนั้นยายจีถึงให้เน้นวิ่งไงอาจารย์ให้เน้นวิ่ง ถ้าคนชอบวิ่งเนาะ แต่ถ้าคนจับคู่เนาะท่านไหนที่ชอบจับคู่ก็ ไม่เข้าเด้อจ้ะเพราะ011บนแต่06เข้าเด้อจ้ะเข้าเลยเด้อแต่เลขมันจะเข้าแต่เลขวิ่งเนาะจ้ะบนเนาะแต่ล่างเข้ายายจีจับคู่ให้เนาะจ้ะก็จะมี06มันก็เป็นล่างเนาะ เป็นคู่ล่าง6ตัวเนาะตรงๆเลยเนาะ จ้ะ ต่อไป ยายจิจะให้ดูของวันที่18 เมษายน 68เนาะจ้ะ ก็จะเบิ่งคลิป ใหม่ๆแล้วก็งวดใหม่ๆงวดวันที่18ยายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิในเด้อจ้ะ อาจารย์เพิ่นก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ๋า จะถูกหรือผิดกะ บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะแต่ส่วนมากมันก็ บ่ผิดเลยจ้ะมันก็เข้าเนาะ มันอยู่ที่การว่า FC จะเล่นแบบใด ตามยายจิกะอธิบายตามอาจารย์เพิ่นเนาะ จะมาแล้วเดี๋ยวยายจิจะลงให้เนาะว่าชนกันตัวไหน ชนกันตัวไหนเนาะ ลาวพัฒนาออกกรอบ18 มีย68ออกกรอบ ออกกรอบเนาะ หลักสิบบน ล่าง เด่น งวดนี้ตัดบ่ได้เด้อจ้ะ ไม่ได้เลยก็ถ้าตัดไม่ได้นะมันจะมีอยู่4ตัวเต็มเด้อจ้ะ ถ้าตัดได้ก็เหลืออยู่2ตัวหรือ3ตัว เด้อพี่น้อง ส่วนมากเนาะจ้ะ ส่วนมากเนาะ ถ้าชนกัน หาไว้ได้พี่น้อง <laughs> เมื่อยหลาย ได้2801 2801อาจารย์กอบเพิ่นเด่นเด้อจ้ะ เด่น เพิ่นเด่น เด้อยายจีจะ เด่น 0กับ8เพิ่นเด่นเด้อจ้ะ เด่น0เด่น0กับ8แต่ร่องเด้อจ้ะ เพิ่นให้ร่อง8เด้อพี่น้อง ตัวเด่นเพิ่นเด้อจ้ะ0กับ8แต่เพิ่นกะ เด่นตัวไหนดี แต่เด่น0เด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นเด่น0รอง8รอง8เด้อจ้ะ หลักสิบชนกัน หลักสิบชนกันกับอเพื่อน ชนที่ ชนที่280ชนกันหลายเลยงวดนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน้อทำไมมันชน 280ชน3ตัว ชน3ตัว แต่เพิ่นกระเด็นให้อยู่เด้อจ้ะตัวที่ชนน่ะ เด่นชน ก็คือเด่นชนก็คือ8รอง0แต่8กับ0นี่พี่น้องเพิ่นจะเด่น8เด้อจ้ะแต่รอง0เด้อพี่น้อง เพิ่นให้เน้นบนเด้อจ้ะเน้นบน เน้นบน เน้นบนหลักสิบเพิ่นว่าเพิ่นก็ของเพิ่นเฮ็ดสูตรหลักสิบเด้อพี่น้องเน้นบนหลักสิบ เน้นบนหลักสิบเด้อจ้ะ แต่เพิ่นก็ให้วิ่ง เพิ่นก็ให้วิ่ง เพิ่นก็ให้วิ่ง8เด้อพี่น้อง วิ่ง บน8แต่ยายจีน่ะ มักทั้งศูนย์เด้อพี่น้อง ศูนย์เพิ่นก็ชนกันมาแฮงอยู่คือกันแต่8น่ะมันจะมามันแรงกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ดูซิว่างวดนี้มันจะเป็นยังไงจะปังไหม เน้นบนหลักสิบ เน้นบนหลักสิบเนาะพี่น้อง รอง ล่าง ล่าง ก็เพิ่นก็บอกว่าบนล่างอยู่เนาะหลักสิบบนล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้ามันชนกันจังซี่เพิ่นก็จะให้เน้นเป็นบนเด้อพี่น้องถ้าวิ่ง8น่ะ วิ่ง8วิ่ง8ตัวเด่นเพิ่นเด้อ8น่ะจ้ะแต่การที่มานำกันชนกันก็คือ8กับ0ชนวิ่งบน8เอาไหมยายจิจะบอกว่าถ้าคนชอบวิ่งนะ วิ่ง รอง0 ตัวเด่นเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้คือตัวรอง อันนี้ก็รองเด้อ แต่พี่น้องชอบในสองตัวนี่ พี่น้องชอบก็จัดเลยเด้อจ้ะ ทั้งสองตัว แต่ถ้าว่า โอ้ย ยายจิมันคือหลายแท้ ยายจิก็บ่รู้เด้อจ้ะว่าเพิ่นชนกัน ชนกันอยู่ที่ 280 แต่เด่น 8 รอง 0 เด้อพี่น้อง ถ้าวิ่งเพิ่นก็ให้เน้นที่ 8 เด้อจ้ะ วิ่งนะ ก็เน้นบนหลักสิบ รองลงล่างนะ ให้รองเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ว่าให้รองๆ เด้อ ก็เป็นหลักสิบนะ แต่ถ้าเป็นหลักหน่วยจั่งซี้ครับ เป็นหลักร้อยไปเลย ก็คือไม่ 8 ก็ 0 จั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าเป็นหลักร้อยเด้อ ถ้าเป็นหลักหน่วยของบน ถ้ามันจะมาเป็นหลักหน่วยหรือร้อย บนก็คือ 8 เน้น 8 รอง 0 เด้อพี่น้องเด้อ จ้า ยายจิขอให้ FC จงโชคดีนะคะ ขอบคุณ อ.กอบเด้อจ้า ขอเพื่อนเด้อจ้า จ้า ขอให้ FC จงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ